โครกมันนะ
เชอร์แมนตัวนี้เอามาตรวจสอบนะครับ มาพร้อมกับตู้ sub ตู้ sub นี้ไม่ดังนะ แต่ว่าในเบื้องต้นเราจะเช็คขยายนี่ก่อนนะ อันนี้ถอดน็อตออกมาแล้วอ่ะดูดู อันนี้โมเดล เอ วี สี่ห้าสาม นะครับเชอร์แมน น่าจะเก็บไว้นานนะครับ ดูสภาพขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่นเยอะมากเลย จะเปิดติดไปไล่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปเป่าฝุ่นนะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง
กระเป๋าทั้งนี้มันก็ฟุ้งกระจายหมด
เออ อันนี้เป็นวิธีการแปลงการปัด
เอาไปนี้ไป ไปข้างหลัง
<laughs> ฝุ่นมันเยอะนะครับ หนา หนามากเลย ข้างล่างก็จะเป็นชุดจ่ายไฟนะ อันนี้เป็นแอมขยายภาคขยายเสียง อ่า อันนี้เป็น เอ่อ เป็นแอมห้า channel จริงๆนะ อันนี้นะครับ มันจะมีช่องต่อลำโพง ห้า คู่หรือ สิบ เส้น หรือ ห้า channel แต่ละ channel เนี่ยก็จะมีทรานซิสเตอร์ สอง ตัวนะครับในการขยายนะ อันนี้ก็ หนึ่ง channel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  ทั้งหมด ห้า channel นะครับ อันนี้ ห้า channel แท้ก็คือมี L มี rear มี front มี center นะครับ แต่ว่าขี้ฝุ่นเยอะมาก อันนี้เราเลือกไว้ที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือสัญญาณตรงนี้ครับ ออก บางคนเขาเรียก ออก อันนี้ก็คือในกรณีที่เราจะต่อสัญญาณเข้า อันนี้คือ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้คือ Input นะครับ Input มาจากไหนก็ก็ตามนะ เรียก Input หมด จากโทรศัพท์หรือว่าจาก ซี ดี ดี วี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเสียบเข้า เอ ยู เอ็กซ์ หรือ ออก ต่อลำโพงไว้ที่ front นะครับ front แอล อาร์ นะ อ่า ปิดเครื่องดู ไม่ต้องไม่ต้อง ปิด อ่า ตรงนี้เราเห็นว่ามันมีรีเลย์ เป็นรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ ชุดนี้นะ อ่า เปิดดูดิ อ่า ต่อนะ ถ้ามันต่อแป๊ก แสดงว่าภาคขยายนี่โอเคนะครับ คือรีเลย์ทำหน้าที่ป้องกันลำโพง ถ้าภาคขยายผิดปกติมันจะไม่ต่อนะครับ กรณีนี้คือมันต่อ ถ้ามันต่อคือตรงนี้ดี ไม่มีตัวเสียมันเถอะ เราก็เอาสัญญาณออกลำโพงได้เลย อ่า อันนี้เราต่อไว้แล้วนะครับ เปิดพินเลย แจ็คมันไม่ดี อ่า โอเค สัญญาณขึ้นไหม เปิด volume เด้ง volume ขึ้น
นี่ มันเงียบ
เงียบกิ๊บเลยเหรอ input อยู่ที่ aux นะ อ้าว แบตหมดละ อืม มีเสียงฮัมเสียงจีฮัม ออกสองข้างเลยป่ะ ข้างนี้เงียบอ่ะ
เชื่อมไม่ดีหรือเปล่า
ปิดปิดปิด
ช็อต
ควันขึ้นตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
สายไม่แน่นนะอาจารย์
ใช่
ไม่แน่นมันก็ไม่ทำให้มันอาร์คได้นะ R นี่ร้อน ควันขึ้นที่ R นี้นะครับ R ตัวนี้
หืม
เนี่ยร้อน เมื่อกี้ควันขึ้นตรงนี้นะ อ่ะเปิดใหม่ดิ หรือว่า ลำโพงมีตัวเดี้ยงอยู่
อาจารย์ลองเปิดไอตัวที่มั่นใจว่าใช้ได้ก่อนนะนะ
อ่ะเปิดเปิด
ไอไอตัวนั้นนะผมว่าผมมั่นใจว่ามันใช้ได้
ตรงนู้นใช่ไหมเช่นนี้ตรงนู้นใช่ไหม
เปิดเปิดเครื่องเลยลูก เอาอันนี้ขึ้นอ่ะ
เปิดเครื่องเลยเปิดอยู่
เร่งวอลลุ่มขึ้น
อืม
เร่งขึ้นอีก เมื่อกี้มันควันขึ้นตรงนี้นะครับ เปิดเลยเปิดเลยเปิดไว้เลย ตอนนี้เราปลดปลดสายลำโพงออก ตอนนี้ไม่มีปฏิกิริยานะครับ อันนี้ต่อไว้แค่นั้นเดียวนะครับ
ครับ ตัวนี้มีปัญหา
อืม
หรือว่ามันไม่แน่น
ลำโพง
มันไม่แน่นหรอ
ไม่แน่นก็ไม่มีผลนะอืม
ไม่มีผลใช่ไหม เปิดเปิดเปิด
อืม ว่าถ้าเกิดภาคขยายมันมีปัญหามันน่าดีเลยมันจะไม่ต่อนะครับ เออ เอา เอามิเตอร์วัดวัดตรงนี้ครับ
ปิดปิดเครื่องไหมคะ
ไม่ไม่ อ่า คือการวัดตรงนี้เราจะวัดเราจะใช้มิเตอร์วัดเดซิเบลหรือวัดวัด
กี่เบล เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ ซีเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เอาสายจิ้มเข้านี่เลย ถ้ามันมีสัญญาณขยายออกมาจากภาคขยายเสียงนะครับ ออกมาเนี่ย มันจะต้องออกมาที่นี่เป็น เอ ซี out นะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้ครับ วัดเลยครับ มันจะต้องขึ้นเนี่ย วัดเลย อันไหนก็ได้ บวกลบ อ่า จิ้มไว้เลย
งานไม่ออกมาแล้ว
นี่นะครับ คือขยายออกมาปกตินะ มิเตอร์เราจะสวิงตามสายสัญญาณฝ่ามือดีๆ <laughs> อ่า นี่นะครับ ก็จะสวิงตามจังหวะเสียง แต่ว่ามีปัญหาที่ลำโพงแน่เลยที่มันไหม้ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวขอเช็คตัวนี้ก่อน อ่า วิธีง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือ อ่า เราปลดนี่เลยนะครับ จะเช็คทุก channel นะครับ อันนี้จะเราจะเช็คว่าเสียงมันออกมาทุก channel ไหม อ่า อ่า ออกทุก channel นะครับ คือห้า channel ออกมาแล้วนะ มันใช้กาวเดียวกันนั่นแหละนะครับ กาวของ output นะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะขยายชุดนี้นะ
ครับครับครับ
เนี่ย ถือดังทุกชุด อ่า ก็สรุปว่าภาคขยาย ใช้ได้
มันก็ให้ผลแบบไอตัว
ฮะ อันนี้ก็ Sherman นะครับ เป็น sub active อันนี้เสียบปลั๊กเปิดแล้วไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เงียบกริบเลยนะ อ่า ถ้าอย่างนี้คือบางคนบอกไฟไม่เข้านะ
นี่นี่
เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ เอาเบเอาถอดปลั๊กเลยครับ
เดี๋ยวไป
แกะเลยนะ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ถอดมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอาไว้ก่อน
ผมก็
อันนี้มันเป็นส่วนแสดงผล ส่วนปรับแต่งเฉยๆนะ แต่ว่าส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ บิดหนักมากเลย
หนูหนูย้ายตัวเองก็ได้
หนักมากเลย
หนู
<laughs> เออ ฉลาดนะฮะ
หนูย้ายตัวเองก็ได้
เออย้ายตัวเอง ตรงนี้นะครับ สำคัญมันอยู่ด้านหลังตัวนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่หลังป๋านะ <laughs> หลังนี้ หลังป๋าเต็มกล้องเลยเมื่อกี้ อ้าว
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ดีกว่าเนาะ คนเดียวจะโชว์
บางคนเขาบอกว่าเขาชอบชอบใช้พลังงาน เขาจะใช้มือขันเองไขควง เขาจะไม่ใช้ไขควงไฟฟ้านะ อืม
อืม
<laughs> อ่าก็บอก
ได้ได้
การใช้การใช้มือขันเนี่ยมันได้ใช้พลังงาน แต่ถ้าเราต้องการความรวดเร็วก็ต้องใช้ใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ นี่ปรืดเอ่อเวลาเปิดแล้วไฟไม่เข้าไม่โชว์ไม่ใช่ว่ามาเช็คตรงนี้นะ
ได้ไหม
ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ไฟมันเข้าตรงนี้นะ ส่วนวงจรสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นซิงค์ระบายความร้อน อ่า อันนี้น่าจะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นตัวขยายกำลัง คือถ้าวัตต์สูงจะเป็นทรานซิสเตอร์ ถ้าเป็น ไอ ซี วัตต์มันจะไม่สูงนะครับ อ้าว เอามือประคองไว้ด้วย เดี๋ยวมันหล่น ออกมา ดึงออกมาเลยครับ ยกออกมาเลย ค่อยๆหมุนออกมา ค่อยๆดึงออกมา นี่ครับ ตับไตไส้พุงมันอยู่นี่นะ ไม่อยู่ข้างบนนะ ข้างบนเป็นแค่ ตัวควบคุมปิดเปิดเฉยๆ อ่า ข้างบนไม่มีไฟขึ้น ประการแรกก็คือแน่นอนนะครับ มันจะต้องมีฟิวส์นะ อันนี้คือฟิวส์นะ อ่า ตรงนี้นะครับ F U S E ฟิว F สี่ A ก็คือฟิวสี่แอมป์นะ <coughs> ก็จริงๆมันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะ เอาสายไฟ เอ ซี มา อ่า มา อ่ะ
เดี๋ยวมัน
<laughs> ไม่ใช่ปลั๊กขาด
อ๋อเช็คปลั๊ก
ไม่ใช่สายไฟขาดแล้วเนี่ยดูดิ
เออก็ว่าเหมือนกันนะเช็คเช็คสายไฟ
อ่าวิธีหนึ่งคือเอามิเตอร์มาวัด
ต่อเนื่อง
วัด อ่า ปลั๊กนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ on สวิตช์ข้างบน
ครับ
นะ ถ้าฟิวขาดมันจะไม่มีโอห์มขึ้นเลยนะครับ มันจะขึ้นเป็น
ครับ
infinity นะ มาทางนี้ดิ
เดี๋ยวอาจารย์ เก็บเก็บปลั๊กตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับ
อ่าป๋าไม่ต้องเสียบวัดเนี่ย
อ๋อใช้ปลั๊กนะอ่ะตรงนี้
วัดที่ปลั๊กตรงนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์
เปิดเฉย
เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับอ่าสวิตช์เปิดปุ๊บเออเปิดไปเลยเนี่ย โอห์มมันขึ้นแสดงว่าฟิวไม่ขาดนะครับ
ๆอ่าฮะ
อ่าสายที่ต่อไว้นี่ก็ไม่มีปัญหาละ ฟิวไม่ขาด นะครับอ่ะพอ ฟิวไม่ขาด สวิตช์ฟิวจนถึง transformer หรือหม้อแปลงเลยนะครับ อันนี้ว่า อืม โอ้โห อันนี้คือฟิวนะครับ ฟิว ไฟ เอ ซี เข้ามาไฟ เอ ซี ไล่กับ neutral สองเส้นเนี่ย เส้นหนึ่งเขาจะต่อเข้ามาแปลงโดยตรงนะครับ แต่อีกเส้นหนึ่งเขาจะไปผ่าน สวิตช์สวิตช์อยู่ด้านหน้าแล้วก็มาผ่านฟิวนะ แล้วก็เข้ามาที่นี่พอไฟ เอ ซี เข้ามาตัวนี้อย่างเมื่อกี้เราเอามิเตอร์วัดโอห์มแล้วมันขึ้นแสดงว่ายังไงขด primary ซึ่งเป็นขดที่ไฟ เอ ซี เข้ามามันจะต้องมีไฟเข้าอยู่แล้วอันนี้ก็อยู่ที่ว่าไฟออกมีไหมถ้าไฟออกมีปุ๊บมันก็ต้องมีไดโอดนะไดโอด ไดโอดแปลง นะ <coughs> ครับ เพราะว่าถ้าไม่มีไดโอดก็ จะไม่มีตัวเปลี่ยน เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับใช้ไดโอด แปลง เอ ซี เป็น ดี ซี แล้วก็ตัวนี้คือ C filter นะครับใช้ C ค่าค่าหมื่นหมื่นไมโครหกสิบสามโวลต์สองตัว นะ นี่นะครับ อ่าเราเสียบไปก่อน <coughs> เมื่อกี้เปิดมันมีเสียงตุ๊บมั้งไหม
ไม่มี
เงียบเลยนะ
ไม่มี
เงียบสนิทเลย
ไม่มี
อ่านี่นะครับ งั้นก็ให้เราเช็คหม้อแปลงทางออกอะมิเตอร์วัดโอห์มวัดโอห์มหม้อแปลงทางออก มันจะมีออกมาอยู่กี่ชุดครับ สามเส้นเองนะแค่นี้เองนะครับ อ๋อมีอันนี้ด้วยนะ อ๋อชุดนี้ชุดนี้จะไปข้างหน้านะครับชุดนี้จะเป็นจะไปเลี้ยงวงจรข้างหน้าที่เป็นตัวแสดงผลด้านหน้าชุดปีชุดอะไรต่างๆนะแต่เป็นเราวัดตรงนี้ก่อนนะ วัด เอ ซี อ่าตรงนี้วัด เอ ซี อ่ากดกด secondary ของหม้อแปลงมันจะเป็น เอ ซี ออกมานะ
ห้าสิบอาจารย์
อืม ตั้งห้าสิบ เอ ซี พอครับ
ครับให้อาจารย์ครับ
อ่า วัดอ่าดำกับเหลือง อ่าดำอยู่กลาง ดำกับเหลือง อ่า ขั้นตอนนี้เราจะต้องเสียบไฟวัดนะครับ อันนี้เป็นการวัดไฟนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าเราไม่วัดไฟเราก็วัดโอห์มได้นะ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบนะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปเอาสวิตช์ก่อนอ่ะ เอาไป ถ้าไฟช็อตอ่ะรีบบอกนะ
อ่า
<laughs> โอ้ยไฟช็อตแบบนี้นะ
เปิดยัง
เสียบเลย
on ยังอ on ยัง
มันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้มันไม่อันตรายหรอกไฟมันน้อยนะครับ
on ยัง
นี่กำลังจะ on เงียบกริบเลย
ไม่มีอะไรเลย on ยัง
เบรกเกอร์ขึ้นยังอ่ะ
อ่าอ่าขึ้นขึ้น
ถอดปลั๊กแอมออกก่อนนะ อ่าดูนะครับ ไฟออกประมาณสามสิบโวลต์นะครับ สามสิบห้านะ อ่าหม้อแปลงไม่ขาด หม้อแปลงโอเคนะไฟออกมี อ่าสงสัยต้องให้ถอดตรงนี้แหละ <laughs> ท่านี้ <laughs> มันมีเส้น เอ ซี ชุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่ผ่านไปเข้าตรงนี้แล้วก็มันจะต้องมาเข้าตรงนี้อ่ะเราถอดตรงนี้ออก ถอดข้างหน้า อันนี้เราเสียบเสียบตัวนี้เข้าไป
เราเช็คไฟตรงนี้แล้ว
ครับ
มันมีไฟมาแล้วเรียบร้อย
อ่าไฟมาแล้ว
เข้ามาแปลงแล้วเช็คมันไม่ขาด
หม้อแปลงไม่ขาดนะ มองเห็นไหม ไม่ต้องไม่ต้องรู้รู้ไม่ต้อง เออ
อืม
ปึ๊บอืมจะเรียบร้อย อ่าหม้อแปลงฝั่ง secondary นะครับไฟก็ออกปกติผมวัดเส้นเดียวนะก็คือดำเหลืองถ้าออกก็คือออกแหละ
เหลือกี่ตัว
แต่ถ้าให้ดีก็คือต้องวัดดำเหลืองแล้วก็ดำเหลือง
อ๋อนั่นเลย
อ่าแต่นี้เราวัดแค่ดำเหลืองถ้ามันออกก็คือเช็คดูว่ากดออกมันโอเคไหมเราจะถอดชุดนี้ออกมาเช็คดูนะครับ
มันเริ่ม
นี่นะครับเส้น เอ ซี อ่าที่มาจากหม้อแปลง ขึ้นมานี่นะโอ้โหตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้มันไม่มีไฟโชว์นะ อ่าจริงๆแล้ว เอ่อ จริงๆแล้วเราเช็ค ตรงนี้กับวงจรข้างล่างเนี่ยมันมันคนละส่วนนะครับวงจรข้างล่างคือวงจรขยายอ่ะ อ่าถ้าเราเปิดแล้ว ใช้หลักการกับเครื่องนั้นก็ได้ก็คือมันจะมีรีเลย์ป้องกันลำโพงเห็นไหม
อ่า
อ่านี่คือชุดขยายเสียงนะครับชุดขยายเสียงเสียงซับเนี่ย ตัวนี้ อ่าเราเปิด เปิดเปิดสวิตช์จ่ายไฟเข้ามาปุ๊บ ถ้าชุดจ่ายไฟดี อ่าภาคขยายดี รีเลย์ต่อมันจะต่อแป๊กนะ มันจะต่อแป๊ก อันนี้คือชุดนี้ดีนะครับส่วนชุดควบคุม ตัวนี้ ก็แยกต่างหากคนละส่วนเลย นะครับ อ่าคราวนี้ก็ อ่า อ่าหงายขึ้นมา ดูว่าทำไมไฟไม่ออกเอามิเตอร์มาวัดไฟ เอ ซี นี้ก็ก็ได้ปะ
ครับ
เอามิเตอร์มาวัด เอ ซี อ่าสามเส้นนี้นะครับที่มันมาจากหม้อแปลง อ่าให้ให้ให้น้องวัดดีกว่ามั้ง
อ่าน้องวัด
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเดี๋ยว
เออใช่
อืม
เป็นภาพ
อันนี้อ่า
อ่าน้องมาวัด
รอยเขาต่อสายไว้อ่ะเอามาฝั่งนี้
โอ้ย
นี่นะครับสายสามเส้นนี่นะ
อืม
สามเส้นอ่ามันอยู่ใกล้กัน
อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ วัดเส้นตรงกลางเป็นหลัก ตรงกลางมันจะเป็นสายสีดำอะ วัดสายสีดำกับขอบ อ่า ดูดีขึ้นเท่าไหร่อ่ะ เสียบปลั๊กแล้ว on สวิตช์ สวิตช์แล้ว on อยู่ไหมล่ะ on ไว้เลยก็ได้สวิตช์
เอาไหมครับ
สวิตช์ on ไว้เลยสวิตช์
เอาละเอาละ
on เออ
อันนี้ก็ออน
on ไปเลยปึ๊บอ่ะ มีไฟแล้วนะ อันนี้ไฟจ่ายเข้ามาแล้วนะ
ค่ะ
อาวัด นี่ขึ้นมาที่เท่าไหร่ครับ เราตั้งที่ห้าสิบมันขึ้นมาที่
สองร้อย
ประมาณห้าโวลต์
อืม อืม
อ่าห้าโวลต์อ่ะห้าโวลต์ โอ้ฝั่งนี้ทำไมขึ้นเยอะ อ่าฝั่งนี้ขึ้นมาที่ อ่า เท่าไหร่ ยี่สิบห้า อ่ะแตะใหม่นี้ นี่ขึ้นมายี่สิบ ยี่สิบสี่โวลต์อ่าวัดอีกข้างหนึ่งฝั่งหนึ่ง
ยี่สิบสี่โวลต์
มันต้องเท่ากันเนี่ย อันนี้ขึ้นมาห้าโวลต์เออเออทำไมไม่เท่ากัน
ห้าโวลต์
ดูไฟไม่เท่ากันอ่าโอเคนะแป๊บหนึ่ง ในกรณีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ที่หม้อแปลงเมื่อกี้ก็ลืมดูนะเขาจะบอกไว้นะ เราดูเราดูที่ transformer หรือหม้อแปลง หม้อแปลงจะบอกว่า input หรือว่าคน primary เนี่ยใช้กับไฟสองร้อยสิบโวลต์ ออกเนี่ยมันจะเป็น อ่าสี่สิบ ศูนย์ สี่สิบนะ ก็คือชุดเนี่ยชุดที่มาเลี้ยงภาคขยายตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นสี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ แล้วก็อีกสามเส้นนี้จะเป็นยี่สิบสี่ ศูนย์ ห้าเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ห้า
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่กับห้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือถูกต้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราวัดข้างบนแล้ว เรามีข้อสงสัยแล้วก็มาดูว่าหม้อแปลงมันออกมาเท่าไหร่นะ อ่าจริงๆสีมันก็ต่างกันนะแต่ว่ามันเก่านะครับเหลืองกับขาวเนี่ยเขาจะเขียนไว้ yellow นะครับ yellow ก็คือเหลืองเอายี่สิบสี่โวลต์ white นี่คือขาว W H I นี่คือ white ขาวนี่คือห้าโวลต์นะ แต่ด้วยความที่มันเก่าเราก็เลยมองเห็นเป็นสีคล้ายๆกันนะอ่าโอเคถูกต้องแล้วไฟถูกต้อง
ต้องดูตรงนี้ด้วย
นี่ไงมันมองแทบไม่ออกอ่า เหลือง <laughs> เหลืองกับขาว
เหลืองกับขาว
เออ เออมันคนละสีนะ อันนี้ถูกต้องแล้วไฟตรงนี้ถูกต้องนะครับ เมื่อตัวนี้ถูกต้องปุ๊บ ไอ้จริงจอมันต้องติดนะเอาขันน็อตออกคันนี้โอ้โหเรื่องยาวเลย ขันน็อตเอาแผงนี้ออกมาดู ไฟตรงจุดนี้นะครับเมื่อกี้เราวัดเท่าไหร่นะฝั่งนี้ยี่สิบสี่เนาะ ฝั่งนี้ห้าเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย จะมาผ่านไดโอดตัวดำๆนี่นะครับ ตัวดำด้านล่างเนี่ยนะตัวนี้นะ ผ่านไดโอดปุ๊บก็จะมากรองที่ตรงนี้นะที่ C อ่าเราจะวัดดูว่ามันมีไฟ ไฟที่ C นี่มีไหม วิธีวัดถ้าเราไม่รู้ว่าไฟเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วเราดูจาก จากโวลต์ที่ C ทนได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มันบอก ห้าสิบ โวลต์ แสดงไฟณจุดนี้ยังไงก็ไม่เกิน ห้าสิบ เราก็ตั้งมิเตอร์ที่ ห้าสิบ โวลต์ วัดคร่อมที่ C เลยนะครับ ขาลบก็คือลบฝั่งบวกก็คือบวกนะ ก็คือ อ่า ลบด้านนี้ เฮ้ยทำไมมันเบี้ยวๆอย่างเงี้ย ไม่มันสกินเบี้ยวๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
มันมันดูกองแกงมาก
เฮ้ย
อืมของเยอรมันนะ
เฮ้ยมันดูเบี้ยวๆนะ
<laughs> เขาเคยคงเคยซ่อม
อ่า ลบบวกนี่นะ บวกอยู่ด้านนี้นะ
อ่ะบวกด้านขวา
อ่า ลบบวก อ่ะ มาดู
อ่ะมาเลย แดงต้องแดงขวา
อ่า ดี ซี มันจะต้องได้
ตอนนี้แดงแดงเป็นซ้ายละแดงตรงนี้
อ่า
เปิดเบรกเกอร์ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะเปิดเลย อ่ะ วัดเลย เปิดแล้ว
อันไหน
อ่าแดงแดงมาข้างฝั่งแดงฝั่งนู้น
แดงไว้ ฝั่งไหน
อ่าน่ะถูกแล้ว
อ่า
เอาเปิดเบรกเกอร์
อ่า ขึ้นมาที่ สามสิบกว่าโวลต์นะครับ อ่า โอเคเนาะ อย่าไปต่อ อ่า นี่แหละ ประมาณ สามสิบ อ่ะ อันนี้ตั้งวัดที่ไหน
แดงเมื่อกี้แดงอย่าลืมสิ
อ๋อ ก็ไฟออกมาแล้วนะครับไฟออกมาแล้ว
อือหือ
ไฟตัวนี้ก็จะเอามาเลี้ยงเนี่ย ไอ ซี ไอ ซี ควบคุมการแสดงผลด้านหน้านี่นะครับ
อืม
ชุดนี้นะ
แกะยากไหม
เออ โอ้ เอ่อ ปัญหาคือจอนี้มันไม่ติดนะครับ จอไม่ติด โอ้โห ถ้าจอไม่ติด ไฟเลี้ยงมี อ่า วัด เอ ซี ตรงนี้ดู เอ ซี อ่า เอ ซี ห้าโวลต์นี่น่าจะเอามาเลี้ยง มาเลี้ยงไส้หลอดแล้วป่ะ หลอด มันต้องมีไฟเลี้ยงหลอดนะครับ ตรงนี้นะ
อืม
อ่า วัด เอ ซี ตรงนี้ดูดิ อ่า จุดนี้ อันนี้เขาต่อสายไว้นะครับ ต่อสายไว้อยู่แล้วนะ อ่า สีเขียว
ตามค่าที่สิบเนาะ
ครับ
เอ ซี สิบ
อ่า เขียวสองข้างเลย
อย่างนี้เหรอ
ครับ วัด เอ ซี ระวังอย่าให้ช็อตนะ อ่า มิเตอร์ก็ขึ้นได้นะครับ ได้ปกตินะ
ยี่สิบสี่
ห้าโวลต์ ห้าโวลต์เราตั้งที่สิบ
ค่ะ
อ่า จอน่าจะเสียนะครับ
ห้าสิบ
อ่า จอน่าจะเสีย เอ่อ อ่า จอเสีย จอเสียก็ เปิดฟังแบบมืดๆไป <laughs> ไฟเลี้ยงเข้า ไอ ซี นะ ไฟเลี้ยงเข้า ไอ ซี อันนี้มี เอ ซี เข้ามาปุ๊บหลอดมันต้องติดนะ ไฟส่องมันใส่มันขาดหรือเปล่า อ่ะ มันไม่ติดอ่ะ อันนี้มันเลือกอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลือกอะไรเลยเนี่ย คือจริงๆอันนี้เป็นแค่ตัวแสดงผลนะครับ ถ้าเราดูข้างบน มันมีตัวเลือกอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ auto กับ manual นะครับ auto กับ manual auto auto เสียงอะไร
เสียงตัด
on อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ออนอยู่
เออเอาไว้ก่อน เอาไปก่อน อันนี้เป็นตัวปรับความถี่นะครับ ความถี่ที่เรา เอ่อ จะคัดหรือจะเลือกเอาไปเข้าไปเข้า sub อะ เบสมากเบสน้อยอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ปรับ phase นะ phase อันนี้ power เนี่ย อันนี้ก็แค่ volume นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นไฟวิ่ง จุ้งจ้างจุ้งจ้างจุ้งจ้าง <laughs> ไฟวิ่ง <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่อให้มันไม่ติด แต่ถ้าขยายมันทำงานมันต้องดังนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เอาไว้ก่อนนะ อ่าจอไม่ติดแต่เราวัดไฟวัดอะไรมีหมดแล้วนะครับ อันนี้เราปล่อยจอมันคงเสีย ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันเลย มาดูที่ภาคขยายเลยนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราจะซ่อมภาคขยาย เราจะต้องถอดถอดออกแล้วนะครับ ถอดแผงขยายออกมานะ เพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่เราเช็คดูเนี่ย มัน protect นะ มัน protect protect ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวให้ อ่ะอ่ะต่อ ดูหน้าสัมผัสรีเลย์นะครับ อันนี้เราจะ on เบรกเกอร์ขึ้น อ่ะ ตึก ตึก เนี่ยมันต่อ อันนี้คือต่อ อ่ะไม่ตัดละ เมื่อกี้มันต่อแล้วมันตัดนะครับ หรือที่มันตัดเพราะว่าเราเร่ง volume ตรงนั้นไว้ volume ลองปรับ volume ขึ้นดีๆอืม อ่า มันไม่ต่อ เออ <laughs> มันไม่ตัดแล้วนะครับ เมื่อกี้มันตัด เอาละ โอเค เดี๋ยวเอาสัญญาณป้อนเข้าแล้ว test เลย ดังแล้ว อันนี้เราสัญญาณเข้าเลยนะครับ เอาสัญญาณเข้าทาง เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้หมายถึงว่าจากเครื่องขยายเสียงมาเข้านี่ก็ได้นะ แต่อันนี้คือเราเข้า เอ ยู เอ็กซ์ ดังนะครับ ดังและก็ทำงาน แต่ว่าจอไม่ติดเท่านั้นเองนะ เนี่ย อันนี้คือเสียงซับมันก็จะดังอยู่แค่ประมาณนี้นะ อันนี้ frequency นะ อันนี้ถ้าต่ำลึกๆก็แทบจะไม่ได้ยินเลยนะ แค่บึ้ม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 นะ ได้ยินไหม <laughs>
ไม่ได้ยิน
แต่มันเบานะ ถือว่าเบานะครับ เอ๊ะมันน่าจะดังมากกว่านี้นะ เสียงซับ
อ๋อ
นี่เร่งสุดแล้วนะเนี่ย
สุดแล้วสุดแล้ว
อืม เดี๋ยวลองเร่งตัวนี้ขึ้นดิ เร่งไอ้ตัวนี้ก่อน เร่งแท็บเล็ต ถ้าปิดฝาเข้าก็จะก็จะดังมากขึ้นนะครับ อันนี้ จอไม่ติดนะ ก็อย่างที่บอก เป็นแค่ตัวแสดงผล ไฟวิ่งนะครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เหมือนคนคนมองไม่เห็นยังฟังได้นะ <laughs> ปวดหูเลย อ่ะก็คือ ดัง อ่ะ ใช้งานได้นะ เออ แล้ว ตกลงเราได้ซ่อมอะไรไหมเนี่ย
มันมีแค่ขั้วลำโพง
<laughs>
นอกนั้นไม่ได้ปัด
เขาไม่ให้เช็คนะครับ เขาบอกว่าซับมันไม่ดัง หรือไม่ติดนี่แหละนะ แต่พอเรามาเช็คแล้ว เครื่องมันได้นะ ไฟได้ อะไรได้หมดนะ ภาคขยาย เราดูจากรีเลย์ อ่า ตอนแรกเราคงเร่ง volume ไว้นะครับ มันต่อแล้วมันตัดนะ พอเรา volume เสร็จลด volume ลงแล้วก็ปรับ อ่า มันไม่ตัด ก็คือภาคขยายดี ส่วนจอเนี่ยไม่ติดเพราะว่าจอมันเสียนะครับ ไฟอะไรมีหมดนะ ก็รอเปลี่ยนจอ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่า อันนี้ก็ปกติแล้วนะครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะ ก็สรุปว่าคือ เสียที่จออย่างเดียวนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะประกอบแหละ อ่ะ ประกอบเลยครับ
เอ้ามันก็ต้องเซ็ง
อันนี้ต่อครบระบบแล้วนะครับ เข้าซับแล้วก็ ต่อเข้าตัวนี้ ไม่ได้แยกไว้นะ ซ้ายขวานะครับ อันนี้คือ แอล อาร์ ซ้ายขวา ส่วน sub ก็ต่อยังไงใช่ไหม
ซับพ่วงไปเลยอาจารย์
เราเอา line out หรือว่าจากภาคขยายเลยนะครับ แอล อาร์ เนี่ย ต่อมาเข้าตรงนี้เลยนะ High Level Input เนี่ยนะครับ ต่อเข้าเลยนะ ต่อเข้าตรงนี้
อันนี้ของของพี่หรือของอาจารย์
อันนี้ก็จะออกเป็น sub อันนี้ก็จะออกเป็น front นะครับ front แอล อาร์